เอฟ ซี ถามว่าตกลงเสา กี่เสาเป็นบ่ ก็ต้องสี่เสาละค่ะทุกคน คงไม่สามเสาหรอก มันก็จะแบบล้ำหน้าคนอื่นเกินไปเด้สามเสาน่ะ จะไปหาน้องโฟกัส นู่นเข้าไปเลี้ยงเลี้ยงควายกันอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนี้แม่หนูจะเอาไอ้นี่ เดี๋ยวเอามากบ ให้มันชุ่มชื่นเหมือนฝั่งนู้น เหมือนฝั่งนู้นทำไว้ เราจะไปดูไหมคะ เขาอยู่ฝั่งนู้นกัน เราจะข้ามไปดูไหม หรือว่าเราจะอยู่แค่ฝั่งนี้ เดี๋ยวนั่งดูก่อน โฟกัสทำอะไร มารับหน่อยสิ อืม <laughs> ให้มาป้อนป้าบ้างเหรอ ป้าก็หิวข้าวนะ วันนี้โฟกัสกินข้าวไม่แบ่งเลยค่ะ โฟกัสบอกว่าจะกินคนเดียว โฟกัสอยากเห็นกล้ามไหม <laughs> อะไรนะ อย่าฟ้องอะไรนะ เห็นกล้ามมันนะ แต่ย่าจะเห็นกล้ามเหรอ ทำไมกล้ามป้าห้ามใครเห็นเหรอ หนูจะให้โฟกัสมารับนะคะทุกคน โฟกัสมาทางไหนเนี่ย ไม่ได้มาทางนี้เหรอ มาทางนี้เหรอ
มาทางนี้ไปทางนั้น
ทำไมถึงไปทางนั้นล่ะ
มานี่
มาหารับหน่อย
มารับเหรอ
ใช่แล้ว
ทำอะไรตรงเนี้ย
ดึงกางเกงขึ้นหน่อยได้ไหม แล้วทำไมสภาพเป็นแบบนี้
ไป
กล้ามป้าใหญ่ไหม
ไป
กล้ามป้าใหญ่ไหม
ไป
อย่าบอกใครใช่ไหม
ไปจะดูพาไป
เอฟ ซี ถามว่าตกลง ตกลงอันกระท่อมนี่กี่เสาครับ <laughs>
ไป
โฟกัส เอากระท่อมกี่เสา
หรือ
เอาเท่าไหร่ดี บ้านน้อยโฟกัสเอากี่เสา
นี่ไง
เท่าไหร่นะ
สามสิบ
สามสิบ สามสิบไปเหรอ เสานะสามสิบ
นี่
เอาไปทำอะไร
ไหนอะปูนตัวไหน
ตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้ผิด
ตัวไหนถูก มันจะชนหน้าแล้วเนี่ย
ตัวนี้นะ
นู่นไปช่วยยายไป
หนึ่งสอง สาม
สองสามสี่
นิ้วนี้ ผิด
ไหน โชว์กล้ามสิ โอ้ไม่เห็นเลย โอ้ใหญ่มากเลยเฮ้ยมันเล็กลงปะเนี่ยโฟกัสไม่ค่อยกินข้าวมันเล็กลงอะมันต้องใหญ่กว่านี้สิ
ถ้าแบ่งมันในถ้าแบ่งมันอย่างนี้นี่
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้มันก็มีก้ามออกมาสิ
อ๋อ ว้าว
นี่
โอเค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 แล้วโอเคแล้วพอแล้ว
โอ้ยอยากดูไหมจับดู
<laughs>
แข็งไหม
เหมือนเหมือนไข่นกกระทาเลยอะ
แข็งไหม
<laughs>
แข็งไหม
โฟกัสไปเอาไข่นกกระทามายัดไว้ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่เป็นบ้า
แล้วของป่า
เขาว่าก็เป็นกล้ามใหญ่เลย
<laughs> จะทำอะไรเนี่ยมันอุ้มไม่ขึ้นหรอก
อ้าว อุ้มขึ้นนี่
ไม่ขึ้น
ดึงขึ้นดึงลง
เอ้ยโฟกัสมันเปื้อนกางเกง
แล้วขึ้นเอ้ยขึ้นแล้วขึ้นสิแล้วขึ้นแล้วก็เดินไป
เนี่ย
เอากล้ามไปกันนะ
เอาไปไหนเนี่ยมานี่เร็ว
เอาไปนู่น
เอามานี่
ไป
มานี่
ก็ไป
กินหมูกระทะไหม
ไปสิ
เอาหมูกระทะเอาหมูมาจากไหน
เห็นไหมล่ะ
ตอนไหน
หายตัวนี่แหละหายตัวเนี่ย
เอาโฟกัสกินหมูกระทะไหม
ไม่กิน
พรุ่งนี้ป้าจะไปซื้อหมูกระทะจะกินไหม
กิน ไม่หนูไม่ชอบหมูกระทะหนูชอบเล่นของเล่นที่สุด
ฮะ
หนูชอบของเล่นที่สุด
พรุ่งนี้พ่อต้าจะมาจะกินหมูกระทะหรือเปล่า
กิน
เอา ขอหน่อย
ตามมาวันนี้แหละ
เอาไป
มา
อ่ะ
ขอคนละครึ่งกินหมูกระทะก็ต้องออกคนละครึ่งโฟกัสโฟกัสให้เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
โอ้ยน้ำจิ้มยังไม่ได้เลยห้าสิบบาทขอเยอะกว่านั้นหน่อย
สิบร้อย
สิบร้อยสิบร้อยเป็นเท่าไหร่พันหนึ่งเหรอให้พันหนึ่งเหรอมาจากไหนเอามาจากไหน
เก้าบาทนี้ห้าสิบบาทเกิดขอ
นี
ค่าน้ำจิ้มนะยาย
่
ยังไงเก้าบาท
เอา
ห้าร้อย
อุ้มหนูหน่อย
กินที่ไสหมูกระทะ
อุ้มหนู
มันเปื้อน
มันมีตัวหมูกระทะ
เปื้อน
ไอ้ปึ๊ด
กินอันนั้น
ฮะ
กิเล็ก
ปัดสะบัด
ทีเดียวก็มีแต่กับตลาด
อุ้มหนู
มีเบิดหมูกระทะแท้
โอ้ ทำไมว่ามันไม่หนัง
เพราะว่าซื้อหมูมาเฮ็ดกินน่ะคือมื้อนั้นแซ่บ
เจ๊ถึงว่าเฮกินขึ้นมานั่น
อืมใครก็ไปเออ
แซ่บ บ่
ใครก็ไปซื้อหมูกระทะ
เตะ
โอเคโอเคไปซื้อหมูมาทำ
เตะ
โอ้ไปเตะหอมแม่ให้ยังนี่นี่โอ้
กินก็ได้
ซื้อมามากิโลหนึ่ง
เตะ
ไปซื้อหมูไปซื้อเครื่องไปซื้อผ้าคีริ้ว
อยู่เยอะแยะ
เลยอยู่
งบงบห้าร้อยไปซื้อหมูมา สองโล
อยากกินต้น
สองโลก็สองโลสองโลก็สองร้อยสี่สองร้อยแปดสิบ
อยากกินต้นไผ่ ต้นไผ่
ไปซื้อหมู
อยากกินต้นไผ่ที่มีหนอน
เนาะ
โอ้ไปไปกินไปไปที่มีนอนไป
ลูก
ไป
ก็
ไป ไปกิน
เอาฟ้าเมื่อไปลูกไป
ไม่ไป
ป้าพอใต้โต้หนึ่งเหรอ
อยู่หนู อุ้มหนูหนูให้พูดเฉยๆ
ว่า
ปลาปลา
เออก็ใส่ตู้ไว้มืออื่นคั่ว
พ่อหั่น หั่นแล้วก็ทอด
อ๋อตัวคั่วเลยตัวใหญ่นี่
ให้เขาด้วยนะ
เนี่ยนะ
แล้วก็อุ้มหนู
เขาอยากทำ ปลาช่อนลุยสวนเราไม่ต้องทำเป็นตัวเราทอดเป็นชิ้นกินง่ายๆ
เออ
แต่ว่าเขาทำยังไงวะ <laughs> มันก็มีพริกมีกระเทียมมีขิงมีข่ามีตะไคร้
ตัวใหญ่ไหม
ไปดู
มี
อยากกินต้นไผ่อ่ะป้าวุ้น
มะนาว หั่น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 
ป้าวุ้นนะคะตัดต้นไผ่หนู
ให้กินหันไปละสองตัวใต้
มันไม่ยากหรอก
ป้าวุ้น
ป้าสารน้ำมันคุณแห้งกองมาถือน้ำใสใต้
อ่าตัดหนูดีๆ
เนาะ ศึกษาตัวนี้ตึกมือยังไม่เห็นใต้ใต้ตัวโฮมือ
ตัดต้นไผ่ให้หนูตรงไกลนู่นน่ะนะ
ไม่เอาไม่เล่นต้นไผ่ป้าไผ่ป้ามันจะล้มเห็นไหมเนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นในอนาคตมันสูงถึงฟ้าเลย
นี่ยังตัวเป็นกิโลใต้อาปากตัวโกง
ไม่ตัดต้นน้ำ
ไม่ตก
อืม
ตัดตรงยาวๆนู่นน่ะ
ป้าเดี๋ยวป้าจะไปเตรียมเครื่องทำปลาลุยสวนแล้ว
ไปด้วย
อันดับแรกลุยกับโฟกัสก่อนนะคะ
อุ้ย ทำกับป้าวุ้นได้ไหมอ่ะ
ทำอะไรล่ะ
ทำปลากับป้าวุ้นแข่งกันไง
โอ้ย มันจะสู้ที่ร้านเขาได้ไหมล่ะมันก็สู้เขาไม่ได้
สู้เขาได้
ไปไปไปลูก
เอามันลงก่อนได้ปะ
เออ อุ้มมันไปมันไม่ลง
ไม่ได้หรอกป้าต้องถือ iPad มันหนักมาก เออ
โฟกัสลงได้ไหมแม่เฟิร์นป้าตามาถึงแล้วมั้งไป
พ่อต้ามาถึงเลยนะไปหาพ่อต้าไป
ไปเร็วๆวิ่งเร็วๆ
เอาไป บ๊ายบาย
ป้าตา
โอเคตอนนี้เราก็ส่งหนูโฟกัสไปแล้วนะคะทุกคนสรุปแล้วเราจะไปซื้อหมูแล้วก็ซื้อของมาทำหมูกระทะกินเองนะคะเพราะว่าพ่อบอกว่าอร่อยเหมือนวันนั้นที่ขนมวุ้นเก็บผักบุ้งแล้วก็ไปทำหมูกระทะ บอกว่าอร่อยน่าจะอร่อยเพราะว่าน้ำจิ้มหรือเปล่า <laughs> เราจะไปทำพรุ่งนี้
หมูมันก็อันนั้นหมูมันนุ่มมัน
แต่เขาแต่เขาไม่ได้ใส่อะไรนะหมู
นัวพอดีกิน
เขาไม่ได้หมักโซดาไม่ได้ทำอะไรนะเขาก็หมักปกติแล้วก็ใส่ไข่ ไว้เฉยๆเลย
ตาทินยังบอกว่าอร่อยนะคะตาทินเคยกินในร้านมัน
อืม น้ำจิ้มนะบ่แต่มื้อนั้นก็มีคนมักแล้วก็บ่มักได้น้ำจิ้ม
ใช้บ่มักเลย
โฟมมันก็โฟมไปซื้อน้ำจิ้มน้ำจิ้มอันนี้มาน้ำจิ้มของอันนั้นนะ ของหมูกระทะที่เขาขายเป็นยี่ห้อนะ อร่อย น้ำจิ้มเหลือเขาก็เอาไว้ราดกับไข่ดาวอร่อยน้ำจิ้มสูตรโคราชอร่อยนะคะทุกคน
เดี๋ยวกินจนเบิดนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำหมูกระทะกินกันเอง เพราะว่าเหมือนจะมีคนติดใจหมูกระทะเรานะคะ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนง่ายๆสบายๆงงๆมาดูอัปเดตนี่สวนคุณแม่คุณแม่ทำคนเดียวนะคะเพราะเป็นสวนคุณแม่ไม่เกี่ยวกับเรา <laughs> เราเน้นมาเก็บ ตัวอะไรวิ่งอยู่ข้างล่าง โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะต้อง เก็บผักในสวนตัวเองว่าหรือว่าซื้อผักมาเพิ่ม แต่วันนั้นก็มีแค่ผักบุ้งกะหล่ำนิดหน่อย แค่นั้นเลย แต่เราจะได้ผักบุ้ง กะหล่ำแล้วก็ใบโหระพาแค่นี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขนมวุ้นก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเน่เดี๋ยวแม่บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย